เลขสามชุดนี้นะครับผมจะเร่งเอาออกมาให้ทุกคนให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่า เพราะว่าส่วนมากนะส่วนมากเลขพวกนี้มันจะดังครับ นะส่วนมากเลขพวกนี้มันจะดัง คำนวณแล้ว คำนวณแล้วคือดังแน่นอนผมก็จะเร่งเอาออกมาให้ทุกคนคือถ้าแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นตัวเปิดเลขก่อนอั้นเลขอ่าระวังนะครับ ถ้าเลขสามชุดนี้ผมคำนวณตัวไหนได้ก่อนผมก็จะเร่งเอามาให้ทุกคนก่อน นะครับ แต่ไม่แน่นะ สามตัวอาจจะมาก่อนก็ได้ครับ สามตัวอาจจะมาก่อนก็ได้งวดนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะขอแจ้งอีกทีแล้วกันเนาะ ถ้าสายอ่าถ้าถ้าเลขสามตัวมาก่อนเดี๋ยวผมจะขอแจ้งก่อนแล้วกันนะครับว่าเลขสามตัวจะมาก่อนหรือ จะจุดธูปก่อนดีนะครับเดี๋ยวจะขอแจ้งอีกรอบนะ <coughs> สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำพี่น้องนะครับนะเพื่อที่จะ เพื่อที่ทุกคนจะไม่ได้พลาดแนวทางทุกแนวทางนะครับนะ ก่อนที่เราจะไปรับแนวทางกันนะครับ ฝากทุกคนหนึ่ง ฝากทุกคนนะครับหนึ่งฝากทุกคนแชร์นะครับอย่างที่สองฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้นะครับเพียงสองอย่างนี้นะครับ คุณลุงนะครับ <laughs> คุณลุงก็มาบ่ลุงนะครับ <laughs> ลุงก็มา มาครับลุงมามา <laughs> ภาพบ่ชัดภาพไม่ชัดเหรอทุกคน ดีจ้าเพราะหาซื้อยากครับ แต่ แต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ไม่ร้อยไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะ มันถ้าทุกคนติดตามผมจริงๆอ่ะคือ คือนะครับบางบางงวดนะบางงวดช่วงที่ผมเปิดซองนี่มันก็จะมีเลขเลขที่ดังหลุดไปบ้างนะครับอันนี้มันเป็น คือผมพยายามหลีกเลี่ยงแล้วนะครับเลขดังพยายามเอาออกมาให้ก่อนนะครับแล้วก็ช่วงเปิดซอง มันก็จะอาจมันอาจจะมีเลขบางตัวนะครับอาจจะมีเลขบางคู่ที่มันดัง นะครับ ภาพไม่ชัดค่ะ ชัดยังครับชัดยัง ภาพคือบ่ชัดเนาะบัดนี้เนาะ ภาพคือบ่ชัดเนาะ มาเลยนะครับเข้ามาครับ ชุดนอนบ่ได้นอนสวยจ้า <laughs> ครับใช่ไหมชุดนอนบ่ได้นอนเฮ็ดยังล่ะครับ <laughs> ชุดนอนไม่ได้นอนจะทำอะไรเนาะแบบนี้ ชุดนอนคือสิบ่ได้นอน อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ทุกครั้งที่มีการไลฟ์สดนะครับ ฝากทุกคนแชร์ออกไปนะครับท่านใดมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อดูไลฟ์สดครั้งแรกนะครับภาพเบลอชัดมาก บางคนก็ว่าชัดนะบางคนก็ว่าเบลอ <laughs> ตกลงชัดหรือยังครับ <laughs> อ่ะเหมือนผมเป็นคนไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะภาพก็เลยไม่ค่อยชัด <laughs> อ่ะชัดเจนตลอดนะ นี่ครับอ่าหลุดก็คือหลุดครับผมนะเข่าก็คือเข่านะครับ <laughs> แต่นี้นะครับแต่ช่วงนี้นะครับมาดีครับมาดี คือแนวทางของเรานะครับรัฐถ้าพูดถึงแนวทาง รัฐบาลนะครับ เรานะครับสู้รบนะใส่คำว่าสู้รบนะครับสู้รบมาแบบ <laughs> สู้แบบมา กว่าจะได้นะครับห้างวดติดนะปีนี้บอกเลยเป็นปีที่แบบ โอ้ทรหดมากนะ รัฐบาลปีนี้นะครับ นะ เลขเลขตัวใหม่นะใครสำหรับใครที่ ชอบเลขตัวใหม่นะ นะสำหรับใครที่ชอบเลขตัวใหม่ นะ อันอันนี้ผมไม่ได้ว่า <laughs> สำหรับใครที่ชอบเลขตัวใหม่นะ มันมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะแต่สำหรับคนที่ชอบเลขแบบชุดเก่าตัวเก่าอะไรประมาณนี้นะ เออโตเก่านะครับโอกาสเยอะนะ ขึ้นมาปีนี้นะครับ <laughs> ขึ้นมาปีนี้เลขนี่ยังเลขออกแต่โตเก่าพี่น้องผมละเงือดไหล นะครับต้องใช้คำว่าแบบโอ้สู้รบกันมาเลยนะครับกว่าจะได้ห้างวดติดนะรัฐบาล นะครับ ภาพเสียงชัดเจนค่ะงวดที่แล้วเห็นอยู่แปดสามแต่บ่ได้ซื้อครับนะครับ หลงหลับสะดุ้งตื่น <laughs> อ่าตื่นบ่เห็นหน้าผมตื่นอีกเด้อล่ะ ระวังเห็นหน้าผมตื่นคักกว่าเก่านะครับได้สอนควันเอื้อนควันกันพูดแล้ว เข้ามานะครับเข้ามานะ สวัสดีคุณสายใจนะครับคุณสุดตา คุณตุ๊กตาสวัสดีครับ คุณสวยสวัสดีครับ <laughs> คุณอัมพรเข้ามาครับเข้ามานะ ถ้าพูดถึง นอยวันนี้นะครับนอยวันนี้ผมยังไม่ได้ลุ้นผลนอย วี พี เลยนะครับ แต่นอยพิเศษปกติอะแตกอยู่แล้ว นอย วี พี ยังไม่ได้ลุ้นผลเลย หกศูนย์เจ็ดสามสอง หกศูนย์เจ็ดสามสองนะครับพี่น้องครับปาด นอยวันนี้ก็ไม่ใช่เล่นนะทุกคน มีใครตามนอยเดียวอ่ะนะครับเออมันออกมานะครับออกมาเขากลับเล่นนิดเดียวก็ถือแล้วนะครับ ก็ก็บอกพากันกลับนะครับอันนี้เสียดายแท่นเสียดายอีหลีครับ ทุกคนชอบแปดอะไรพิมพ์ขึ้นมาก่อนเร็ว นะครับ จะได้รู้นะการที่ทุกคนพิมพ์เลขแปดแปดนั่นแปดนี่ขึ้นมาผมสามารถรู้ได้เลยว่าเลขคู่ใดสีดังในงวดต่อไปนี่ นะครับ แต่ตัวนี้ดังอยู่แล้วนะ เพราะว่างวดนี้ส่วนส่วนมากคนจะมาตามเลขแปดเยอะ พร้อมยังครับ ทุกคนพร้อมยัง พันสี่ร้อยคนตรงนี้นะครับเอาขึ้นหน่อยแท้ <laughs> อ่ะพันสี่ร้อยคนตรงนี้นะครับนะ หกแปดแปดหกครับตัวเปิดรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ หกแปดแปดหก มันทำไมเป็นคลื่นแบบนี้เนาะ แคปไว้นะแคปไว้นะทุกคน ถ้าผ่านช่วงนี้ไปนะครับผมลบคลิปนะ โอเคครับ หกแปดแปดหกจ้ะตัวเปิดรัฐบาลงวดสามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ งวดนี้ออกสามสิบเนาะใช่ไหม งวดนี้รัฐบาลออกสามสิบธันวาใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะติดปีใหม่ใช่ไหมตลอดเลยหกแปดแปดหกใช่ครับผมรู้ว่ามันต้องอั้นแน่นอนผมรู้ว่ามันต้องดัง นะครับก็เพราะว่ารู้นะครับถึงรีบเอามาให้ นะครับเพราะว่ารู้ครับถึงรีบเอามาให้ หกแปดแปดหกครับ หกแปดแปดหกนะครับตัวเปิดรัฐบาลสามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับท่านใดสนใจเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ปักหมุดไว้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ